อ่าสวัสดีครับเช้านี้เรามาฉีดพ่น โฟร์ทรี กับบูสเตอร์นะครับผมอ่าในนาข้าวนะครับอ่าเราก็จะผสมบูสเตอร์ลงไปในน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะทำการใส่ โฟร์ทรี นะครับอัตราการใช้บูสเตอร์นะครับก็ ห้าซีซี นะครับหรือ หนึ่ง ฝานะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะก็แล้วเราก็จะตามด้วย โฟร์ทรี นะครับหนึ่งช้อนนะครับอ่านี่กำลังแกะซองเลยนะครับนี่ก็ใส่ลงไป หนึ่ง ช้อนนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่า สำหรับนานะครับนาข้าวนะครับมีหลายท่านถามมานะว่านาไม่มีน้ำฉีดได้ไหมนะครับโอ้สามารถนำไปฉีดได้เลยนะครับผมอ่า นี่ก็จะเป็นการแตกตัวของตัวยานะครับเราก็จะคนๆสักนิดนึงเพิ่มเพื่อความเข้ากันได้ไวนะครับมาในการที่เรารีบฉีดนะครับ อ่าแล้วเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับนี่เป็นนาข้าวนะครับที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี กับบูสเตอร์นะครับผมก็ข้าวก็จะเหลืองๆอย่างนี้นะครับผมอ่า ข้าวกำลังขาดปุ๋ยเลยนะครับนี่เราก็สามารถนำ โฟร์ทรี กับบูสเตอร์มาฉีดได้เลยนะครับผมในนาที่ไม่มีน้ำนะครับอ่า โฟร์ทรี นะครับจะไปช่วยนะครับในการเร่งการเจริญเติบโตและก็เพิ่มสารอาหารนะครับ ให้กับต้นข้าวของท่านโตนะครับแล้วก็รากจะยาวนะครับแต่กอดีนะครับผมอ่าส่วนบูสเตอร์นะครับก็จะมาช่วยนะครับในเรื่องของ ทำให้พืชแข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับผมเพิ่มพลังคูณสี่นะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพของ โฟร์ทรี มากยิ่งขึ้นนะครับมาและยังนะครับช่วยนะครับป้องกันการเข้าทำลายของแมลงศัตรูพืชและโรคพืชต่างๆนะครับผม เราก็จะฉีดเป็นละอองฝอยอย่างนี้นะครับผมมา และแนะนำให้ฉีดในช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับอากาศดีๆนะครับพืชสามารถนำไปสังเคราะห์แสงนะครับได้รับสารอาหารได้ทันทีนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับผล อีกห้าวันเจ็ดวันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ นี่เป็นบรรยากาศสดๆในนาข้าวกันเลยนะครับ อ่าก็ฉีดอย่างเงี้ยนะครับ อ่าและสำหรับท่านใดนะครับที่มองหานวัตกรรมนะครับที่จะมาช่วยให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับลดต้นทุนในการทำนานะครับผมและยังเพิ่มผลผลิตนะครับแนะนำคู่นี้เลยครับ
เร่งรากกระชากใบจบทุกปัญหาในนาข้าวต้องคู่นี้เลยครับ